สวัสดีครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งสิเว้าให้ฟังเด้ เป็นชื่อนามสมมุติเด้ มีแม่ลูกครอบครัวหนึ่งเด้ ลูกสาวเกิดขึ้นมาปึ๊บ ลูกสาวตั้งชื่อว่าลิลลี่ แล้วก็พ่อกับแม่ แม่ชื่อมิตร แล้วก็คุณลิลลี่นี่ออกมานี่ พ่อแม่บ่ค่อยได้เลี้ยงดู ฝากตายายเลี้ยงซี้นะ บัดนี้ใหญ่ขึ้นมา พ่อแม่ก็อันนั้นเด้ พ่อแม่โทรมาขอเงินเด้ มันก็ตอบว่าจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มึงก็บ่เคยเลี้ยงกูมา สากูไปอยู่นำสองสามมื้อ มึงยังด่ากูคือหมูคือหมา ขอเงินมึงยังให้ยาก พอกูทำงานได้มึงโทรมาขอกู มึงฮู้แล้วติ แต่น้อยๆเท่าใหญ่มึงเคยเลี้ยงกูอยู่ติ อีพ่อแม่ซี้ถิ่ม ว่าซั่น มันว่าจั่งซี้ล่ะ เฒ่าลิลลี่ว่าแหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นี่ล่ะ ครอบสันดานมันบ่ดีนะ คันว่าลูกหลานเนรคุณ บ่แม่นเนรคุณ อยู่ที่โตมัน